สวัสดีครับ จากร้านพรชัยโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้จะพามาชมเป็นไดโว่ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตัวปั๊มจะเป็นท่อขนาดออก สอง นิ้ว หรือว่านิ้วครึ่งก็ได้แล้วแต่นะครับ เราจะมีเกลียวไปให้ สอง ตัวแบบตัวนี้เป็นเกลียวสำหรับเกลียวนิ้วครึ่งสำหรับใส่สายยางนะครับสำหรับลูกค้ามีสายยางก็เอามาขันใส่กับเกลียวตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเกลียว สอง นิ้วครับ ตัวปั๊มตัวนี้จะเป็นเกลียว สอง นิ้วนะครับ เราจะให้มีเกลียวไปด้วยทั้งนิ้วครึ่งและ สอง นิ้ว อ่าวันนี้เราจะมาทดสอบให้ดูเป็นชุดพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้จะมีปั๊ม ปั๊มแล้วก็จะมีอุปกรณ์ก็คือมีแผงโซล่าเซลล์เป็นโมโนฮาฟเซลล์รุ่นใหม่นะครับ ขนาด สี่ร้อยสิบ วัตต์ ทางชุดนี้จะมาพร้อมสาย ห้า เมตร แล้วก็มาพร้อมกล่องครอบ แล้วมีเบรกเกอร์ให้ด้วย หนึ่ง ตัว ตัวนี้สามารถเปิดใช้งานได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูนะครับ เป็นท่อออก สอง นิ้วครับ เราก็จะจุ่มตัวปั๊มลงไปครับ ครับ อันนี้สำหรับดูดน้ำส่งน้ำนะครับ เปิดเบรกเกอร์ครับ ก็รอสักครู่ เดี๋ยวก็ตัวปั๊มจะทำงานครับ มาแล้วครับ ครับ ตัวนี้ใช้ต่อตรงหนึ่งแผงได้เลยนะครับ โดยมีเบรกเกอร์สักหนึ่งตัวเอาไว้เปิดปิดนะครับ ตัวนี้ครับ ทั้งชุดนี้ครับ มีสายไฟสำหรับต่อแผงโซลาร์เซลล์ให้ขนาด ห้า เมตรครับ เปิดให้อย่างนี้เลยครับ ทั้งชุดนี้นะครับ ทั้งตัวแผง สี่ร้อยสิบ วัตต์ แล้วก็ตัวเบรกเกอร์พร้อมกล่องครอบสายไฟยาวความยาวทั้งหมด สายจากแผง ห้า เมตรนะครับ แล้วก็สายที่มาจากตัวปั๊มด้วยอีกประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ ทั้งชุดนี้ครับจัดส่งเก็บเงินปลายทางครับ แปดพันห้าร้อย บาท ยังไงก็โทรเข้ามาสั่งที่ร้านพรชัยโซล่าเซลล์ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หรือว่าทาง เฟสบุค พรชัยโซล่าเซลล์บัวใหญ่ได้เลยครับ เราก็จะพร้อมจัดส่งเก็บเงินปลายทางให้ถึงหน้าบ้านเลยครับ ยังไงวันนี้สำหรับพาชมสินค้าเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดๆไปจะพามาชมสินค้าตัวอื่นฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ